สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาให้ดู ระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตรของผมนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือ ปั๊ม สำหรับสูบน้ำ จากลำห้วย ขึ้นไปสู่แปลงผักนะครับ ส่วนระดับความสูงจากแปลงผักลงมานี่ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ เป็น slope นะครับ ซึ่งปกติปั๊มขนาดนี้จะไม่สามารถสูบขึ้นไป ได้ไกลนะครับ ตาม nameplate นะครับ แต่ ผม สามารถทำให้มัน ไปได้ไกลกว่านั้นนะครับโดย อาศัย ความเข้าใจเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งถ้าเราทำให้ท่อเป็นระนาบเดียวกันก็คือต้นทางเป็นระนาบเดียวกันกับปลายทางนะครับความสูงไม่ต่างกัน น้ำก็จะไหลไปในแนวราบมันก็จะได้ส่งได้ไกลขึ้นนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็น ความสูงจาก ตัวปั๊มขึ้นไปหา ท่อส่งนะครับ ก็จะสูงประมาณสัก สองเมตร ห้าสิบ หรือ อาจจะสูงกว่านั้นนะครับเพราะว่า พื้นที่ที่ ตั้งของของตัวบ้านเนี่ย ก็จะสูง กว่า ระดับน้ำอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับก็เลยต้อง ทำท่อให้มันเป็นระนาบ พื้นที่ระนาบ ระหว่างต้นทางและปลายทางนะครับเพื่อเพื่อลด ภาระของปั๊ม เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ ก็จะไม่สามารถส่งได้ไกลนะครับ เพราะว่า ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มเล็กแค่ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ถือว่าครึ่งแรงม้านะครับ ไม่ใช่ปั๊มตัวใหญ่อะไรนะครับ กำลังก็จะไม่แรงเท่าไหร่ ที่ใช้ตัวเล็กก็เพราะว่าต้องการประหยัดไฟนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไกลๆนะครับว่าจากต้นทางถึงปลายทางจะมีลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวดูภาพมุมกว้างนะครับอาจจะไกลสักหน่อยนะครับ ส่วนระยะทางอของลำห้วยถึงบ้าน วัดด้วย Google Earth ก็จะได้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็ก็ไกลอยู่ สำหรับ ปั๊มขนาดนี้ ถ้าถ้าส่งโดยปกติที่ จากที่ต่ำขึ้นที่สูง แรงดันน้ำจะลดลงไปเยอะนะครับอันนี้ ถ้าส่งวิธีนี้ด้วยวิธีนี้ แรงดันน้ำ ก็จะสูง เพราะว่าส่งในแนวราบนะครับ ก็จะเห็นว่าไกลอยู่นะครับ อันนี้เป็นการเดินขึ้นเนินนะครับ นะครับ ก็จาก ตรงที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะ เดินท่อ ส่งน้ำมาเรื่อยๆท่อทางเข้าเป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับ ใช้ท่อส่งสองนิ้วนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณนะครับท่อใหญ่เนี่ย ก็เหมือนกับแท้งน้ำนะครับนี่ก็จะส่งไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าเป็นระนาบนะครับ ครับปลายทางผมจะให้ จะให้ต่ำลงจากต้นทางนิดหน่อยนะครับเป็นเป็น slope ลงไปฝั่งโน้นนะครับ ก็ไกลถึงโน่นเลยนะครับเห็น เห็นเสาสูงๆเล็กๆนั่นไหมครับนั่นแหละไกลถึงโน่น แล้วก็จะในอนาคตก็จะส่งไกล ไปกว่านั้นอีกประมาณ สามสิบเมตรนะครับรวมระยะทางก็จะเป็นร้อย สามสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูภาพมุมกว้างกว่านี้นะครับ นี้ก็ กำลังจะเริ่มต้นนะครับทำฟาร์มนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็จะมีกองวัสดุกองอะไรอยู่นะครับอันนี้เป็นกองฟางที่โกยขึ้นมาเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะปลูกดอกดาวเรืองนะครับเต็ม ตรงนี้เลยจนจนสุดนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ว่าจะเดินระบบน้ำหยดมาอยู่นะจาก จาก ระบบน้ำหยดจะเอามาจาก แท้งหลังบ้านตรงนู้นนะครับ ไม่ได้เดินจากลำห้วยนะครับเพราะว่า ตรงนั้นมีแท้งเราก็จะปั๊มน้ำขึ้นไปเก็บไว้ในแท้งก่อนแล้วก็ ปล่อยลงมาครับเพราะว่าระบบน้ำหยดไม่ต้องการแรงดันนะครับ อาศัยการไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ กอไผ่สูงๆอันนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของ ของปั๊มที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นท่อสีฟ้าๆนะครับ ยาวมานะครับ ผ่านหลังบ้าน ก็จะลง ตรงหลังบ้านครับความสูงของบ้าน จากลำห้วยก็ประมาณสองเมตรกว่านะครับ แล้วก็ยาวไปเรื่อยนะครับ โน่น แปลงผักก็อยู่หลังบ้านนะครับตรงตรงที่เป็นดินถมใหม่นะครับ ตรงนั้นล่ะตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงดินอยู่ ครับเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะพาไปดู ตรง ครับก็เดี๋ยวจะ พาเดินไปดูตรง ปลายทางนะครับว่าน้ำน้ำที่ไหลจาก ระยะทางไกลๆด้วยปั๊มที่เล็กขนาดนี้มันจะแรงขนาดไหนนะครับ ระหว่างทางนะครับก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นต้นสักของของคุณพ่อตานะครับ แล้วก็ตะไคร้ที่เป็นหย่อมๆนี่ก็คือ ตะไคร้นะครับเมื่อก่อนกอใหญ่นะครับอันนี้ผมถอนออกมา แยกออกมาเพื่อที่จะปลูก ขยายอีกนะครับ เพราะว่าดินด้านหลังบ้านเนี้ย มันมันจะสไลด์หน้าฝนนะครับก็จะเอาตะไคร้มาปลูกให้เต็มเลยครับป้องกันดินสไลด์ นะครับ หญ้าเยอะตรงนี้ผมไม่ถอดนะครับให้ให้มันเป็นการป้องกันดิน สไลด์นะครับ ท่อดำๆนี้ เตรียมไว้ที่จะใช้กับสปริงเกอร์นะครับอันนี้เตรียมไว้ก่อนยังไม่ได้ ลากสายไว้ก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้ต่อนะครับ นี่นะครับก็แปลงผัก ยังไม่ปลูกครับยังไม่ได้ซื้อเม็ดเลย ยังไม่ซื้อเม็ดพันธุ์นะครับ ดินเป็นดินใหม่ ดินเป็นดินใหม่นะครับ ครับมาดูท่อกันต่อดีกว่า ครับท่อก็จะ นู่นนะครับ จากไกลๆนู่นนะครับ ครับผมก็จะทำเสาค้ำต่อมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มันสูงเท่ากันนะครับเสาก็ทำแบบบ้านๆนี่แหละ เพราะว่าอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้นแบบนะครับทำเป็นต้นแบบเดี๋ยวในอนาคตถ้ามัน work ก็จะทำเป็นถาวรอาจจะเป็นเสาปูนนะครับ ก็ นี่นะครับมาลงตรงนี้ ครับ ซึ่งความสูง ท่อที่เห็นจากต้นทางที่ว่าจากปั๊มขึ้นไปสูงๆนั่นก็จะเท่ากับ ตรงนี้พอดีนะครับความสูงเท่ากัน ฝั่งนู้นอาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ ท่ออาจจะละเกะละกะอันนี้ ว่าจะต่อไปนู่นครับเรื่อยๆจนสุดแปลงนะครับ อันนี้นะครับ หลังบ้าน หลังบ้านอันนี้ต้นอินทนิลนะครับตัด เหลือเท่านี้เพราะว่าหน้าฝนเมื่อกี้มัน มันเอ็นหล่นลมพัด ก็กำลังงอกนะครับเดี๋ยวคิดว่าปีหน้าอาจจะเป็นพุ่มขึ้นมา ครับอันนี้ก็เป็น เห็นไหมครับที่ข้างล่าง ที่ข้างล่าง ก็เป็นแปลงผักตรงนี้ก็ขุดเนี่ยตะไคร้ที่ว่าถอนออกมาก็จะมาปลูกแถวนี้แหละ อันนี้ก็ปลูกไปแล้วบางส่วนนะครับ ตะไคร้ ก็จะปลูกให้เต็มตรงนี้เลยนะครับ ดินมันชอบสไลด์หน้าฝนนะครับ อันนี้แปลง เราจะลงผักบุ้งเหมือนเดิมนะครับ นี่มาดูสปริงเกอร์กันก่อนนะครับ อาจจะดูไม่เรียบร้อยนะมีปอเทืองกระหยุมหนึ่งครับ อันนี้เป็น ถั่วดาวอินคากำลังออกลูก นี่เลยครับ จากลำห้วยเมื่อกี้ แรงครับ แรงแน่ๆครับเพราะว่า เราทำตามหลักวิชาการเราไม่ได้มั่วนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ อ่าเราตั้งใจนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วค่อยทำนี่ ท่อก็จะมาอย่างนี้ จากท่อห้าสิบ ไม่ใช่ จากท่อสองนิ้ว ท่อสองนิ้วแล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวไปดูตรงที่ลดนะครับ ที่จริงไม่ไม่ไม่ได้จะลดแบบนี้นะครับเพราะว่าท่อสองนิ้วเราก็เหลือจะต่อไปเรื่อยๆอีก จากท่อสองนิ้วก็เหลือนิ้วครึ่ง นี่ครับตรงนี้ สองนิ้วมานิ้วครึ่ง สองนิ้วจากลำห้วยมาเป็นนิ้วครึ่ง นี่นะครับ นิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วไอ้สองนิ้วเป็นนิ้วครึ่ง ปื๊ด นิ้วครึ่งไปจนถึง ก็นิ้วครึ่งไปจนถึงอ่า เกือบ ก็ไปจนถึงสปริงเกอร์นิ้วครึ่งมาเสร็จแล้วก็ลงมา หนึ่งนิ้ว เท่ากับทางเข้า มาหนึ่งนิ้วแล้วก็ลดลงเหลือครึ่งนิ้วเป็นท่อประปาธรรมดาธรรมดาเป็นท่อฟ้าเนี่ย เนี่ยที่ลดลงครึ่งนิ้วเพราะว่า เพื่อจะให้ต่อกับสปริงเกอร์ได้ง่ายๆ นี่นี่ก็ลดไปเรื่อยเป็นแปลงทดลองนะครับ กำลังลองระบบ แรงครับ อันนี้ก็จะมีปอเทืองอยู่กระยุมหนึ่งนะครับ ปลูก พอดีเก็บเม็ดพันธุ์มาจากข้างถนน ปลูกลองดูนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวว่าปอเทืองมันจะงอกไหม ครับเป็นไงครับปั๊ม แรง ปั๊มหนึ่งปั๊มอันนี้เป็นปั๊มครึ่งแรงนะครับระยะทางร้อยกว่าเมตร อันนี้สปริงเกอร์ใหญ่นะครับก็ยังได้แรงขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อสปริงเกอร์เล็กนะครับซื้อมาแล้ว เป็นสปริงเกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร ต่อ ชั่วโมงครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ